เป็นแฟนพี่ต้องอดทน
มีกิ๊ก10 คนต้องทนให้ได้
ครับวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เลยครับคุณเอกครับ
ที่ไหนครับ
มาอยู่กันที่เปิดท้ายเมืองชะอำ
ครับผม
นะวันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่เปิดท้ายเมืองชะอำ
บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำนะครับ
เปิดท้ายเมืองชะอำนะครับเราจะเปิดกันทุกวัน
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
ครับ
นะใครที่เป็นนักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยว
ครับ
ลองดูว่าเปิดท้ายชะอำมีอะไรดีบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู
ใหญ่โตมโหฬารครับมีตั้งแต่ของใช้ของกินของเบ็ดเตล็ดนะครับผม
แล้ววันนี้ วันนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะพาไป
คืออะไรครับ
มันมีเพจคุณเอมตามใจตุ๊ด
อ๋อตาม
กุ้ยช่ายทอดชะโอ้โห กราบตีน3 ทีกุ้ยช่ายทอดที่ชะอำอร่อยชิบหาย รอบหน้ามาอีกเดี๋ยวให้กินกุ้ยช่ายฟรีไปเลย ไม่ได้อวยนะจ่ายตังค์ด้วยอร่อยชิบหายเป็นเมื่อวานกูกินกุ้ยช่าย50 บาทหมดคนเดียว คนเดียวแบบ คือเป็นคนที่ love กุ้ยช่ายทอดมาก
เขาบอกว่ากุ้ยช่ายชะอำอร่อยมาก
ครับผม
วันนี้ผมจะพาไปกิน
ร้านนี้ใช่ไหม
แล้วก็ของอร่อยอีกหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะพาไปดู
น่ากินทั้งนั้นครับ
โอเคตามผมไปข้างในดีกว่าครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงหน้าเทศบาลเมืองชะอำ
ครับผม
นะครับเยื้องๆกับ อำเภอชะอำ
ติดกันบริเวณติดกันนะครับ
นะครับเป็นถนนที่เข้าสู่
สถานีรถไฟชะอำ
ใช่ฮะนะฮะ
แล้วก็ทุกเย็นวันพุธเนี่ยเขาจะปิดถนนเส้นนี้
ใช่ใช่
เรื่องนะครับ20 บาท
และนี่ก็เป็นร้านให้นำอีกหนึ่งร้านครับคุณเอกฮะ
ครับ
ร้าน
ร้านขนมหวานเจ๊บุ๋ม
นี่ฮะ ดูคนคอยครับ นี่ฮะก่อนจะซื้อเราจะต้องรับบัตรก่อน
จะเดินไกลหลงหลงหลงเอามา
<laughs> คนเยอะจริงคนเยอะจริง
ต้องรับบัตรคิวต้องรับบัตรคิว
ใช่ฮะ
เป็นไก่บ้านไหมคะ
นี่ครับเจ๊บุ๋ม คนรอคิวเพียบครับ ขณะนี้คุณเอกครับ คุณเอกครับตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ
ครับผม กลิ่นหอมเย้ายวนมาก
เป็นหน้าร้านที่บอกว่า อร่อยทีเด็ดของกุ้ยช่ายเมืองชะอำเลย
ครับ
นี่ฮะ
เขาเรียกว่านะ
ฮะ
กูช่ายใช่ไหมกูช่ายทอด
กูช่ายหรือกูช่ายหรือกุ้ยช่าย
กูช่ายพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้วครับเจ้าของกุ้ยช่ายชะอำครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ กุ้ยช่ายที่ขึ้นชื่อมาก
ยืนห่างๆอยู่พี่ยืนห่างๆหน่อย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
น้ำมันกระเด็น
มันกระเด็น ผมไม่กลัวแล้วมาถึงตรงนี้ ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้หยิบเลยครับ
กระทะ
เย็นเลยไม่พอไม่ฮะมือก็พองกันดิ นี่วันนี้ทำพอวันเปิดท้ายทำถาดอย่างเงี้ยวันละกี่ถาดครับ
80ครับ80 ถึง 90ถาด
80 ถึง 90 ถาด
ได้
โอ้ขายหมดไหม
หมดครับ
หมดทุกเปิดท้ายใช่ไหม
หมดทุกเปิดท้ายครับ
อันนี้เป็นแบบยังสดอยู่ใช่ไหมยังสดอยู่ยังไม่ได้ทอด
ยังสดยังสดยังสด แม่ขอไม้หน่อย เราถือวิสาสะครับเอกจัดการปากนะ
เป่าไม่นะเป่าได้
เป่าอะไรนะ
เป่าไข่ร้อน
อันนี้ ขอใกล้ๆหน่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ดูความอยากให้ฟังเสียงความกรอบ
ควันออกปาก ร้อน
นี่ขนาดยังไม่ใส่น้ำจิ้มนะ
ครับผม
ยังกรอบขนาดนี้ถ้าใส่น้ำจิ้มยังขนาดไหน
ผมต้องมาซื้อทุกอาทิตย์
จริงไหมเนี่ย
จริง
ผมเดินผ่านไม่กล้าซื้อ
ทำไมอ่ะ
เพราะเจ้าของร้านไม่เอาตังค์
สิ่งเก่า
นะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาร้านนี้
นะ
กุ้ยเขาเรียกอะไรกุยช่าย
ใช่ใช่
กุยช่ายนะไม่ใช่กุ้ยช่ายนะคุณแม่ กูช่ายแม่ได้สูตรมาจากไหนแม่ คิดเองทำเองเรื่อยๆพัฒนา อ๋อแล้วตอนนี้มีใครมาขอ
โอ้ยกินเลย
สูตรไหม ไม่ให้ไม่ต้องบอกไม่ได้ <laughs> ถือว่าอร่อยมากคุณแม่ นะครับอร่อยจริงๆนะ
ดูรสชาตินะ อยากจะให้รสชาติผ่านไปทางโทรศัพท์เหลือเกิน
สุดยอดกรอบมาก โอเค ใครมาชะอำแวะร้านนี้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาครับทางนี้เลยครับกุ้ยช่ายชะอำ อร่อยสุดๆ
แล้วก็ วันธรรมดา นะครับ จะขายอยู่เนี่ย
ตลาดนัด
ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำนะครับ
ฟัง ครับฟัง
ตอนเย็น
ตอนเย็นครับ
มาได้ทุกวัน
ครับ
ถ้าใครมาก่อน4 โมงเย็นมาหน้าโรงเรียนทหนึ่ง
ครับผม
ขายอยู่หน้าโรงเรียนทหนึ่ง
ได้
ของอร่อยอยู่หน้าโรงเรียนเลยครับร้านนี้ นะครับ
นี้สุดยอดนะครับ
โอเคฝากไว้ด้วยกับร้านนี้ครับ
ครับ
กูช่าย
หมูช่ายทอดชะอำ
ชะอำ ขอเบอร์ถ่ายเบอร์ไว้ถ่ายเบอร์ไว้
มีเพจด้วยนะมีเพจร้านด้วย
มีเพจด้วย
มีเพจด้วยครับ
เพจว่าบอกเลย
เพจเขียนตามนี้เลยกุ้ยช่ายทอดชะอำ
เขียนอย่างนี้เดี๋ยวเจอเลยใช่ไหม
รับงาน
โอเคฝากไว้ด้วยครับกับพี่แสง
ครับผม
พ่อค้าสุดหล่อโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปร้านอื่นต่อ ร้านนี้สุดยอดครับ ฝากขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ ออกจากร้านฮะพ่อค้าใจดีอันนี้เป็นกุ้ยช่ายนึ่ง
กล้วยช่ายนึ่ง
นะฮะ
ปกติมีกล้วยช่ายทอดกับกล้วยช่ายนึ่ง กูใช่กูใช่
แต่ กุ้ยช่าย
กูใช่
วันนี้ไม่ต้องห่วงผมเตรียมถุงมา
นะ สุดยอด รักโลกด้วยเนี่ย
รักโลกนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาโอ้ลูกศิษย์เยอะวันนี้
ใช้ถุงผ้า
พาไปร้านนู้นต่อดีกว่ามีขนมหวานอีกร้านหนึ่งอร่อยมาก
ครับ ครับผม
พาไปร้านนู้นดีกว่า เดิน มาถึงอีกหนึ่งร้านนะฮะที่เป็นตำนานของเมืองชะอำครับ เจดาฮะเจดาต้มตำครับนี่สวัสดีครับ ในส้มตำสุดยอดของเมืองชะอำเลยครับนี่เจดาครับ
มีให้เลือกหลายอย่าง
ขาย มีอะไรมั่ง
ต้องตำผลไม้
ฮะ
signature
พรีเซนเตอร์ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อย
กระท้อนค่ะ signature ของร้าน
ตำกระท้อน
กระท้อนที่เป็นวงดนตรีใช่ไหม
แต่วันนี้กระท้อนอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะมันใกล้จะหมด
ไม่
เขาว่ากระท้อนถ้าอยากให้หวานยิ่งกินต้องยิ่งทุบใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่ มาซื้อร้านนี้ห้ามเรียกเจ๊นะต้องเรียกพี่นะ
ครับถ้าเรียกเจ๊ไม่ขาย
ถ้าเรียกเจ๊นี่ อีเจ๊ไม่ขายต้องเรียกพี่ ต้องเรียกพี่ได้วิดานะครับกับส้มตำนี้ฝากไว้ด้วยใครมาชะอำแวะร้านนี้เลยส้มตำ
แล้วก็ปกติขายอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรชะอำ
ขอเสนอหน้าหน่อย
ใช่ค่ะ
นะ ของสดๆทุกอย่างนะครับไม่ว่าถั่วคั่วเองหน้า
กุ้งแห้งอย่างดีค่
ทุกอย่าง
กุ้งเอง
แห้ง
ะ
ขอจับถอนตัวได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เรากินไปเรื่อยๆกุ้งแห้งกุ้งแห้งของดีเลยเอามาจากไหนครับสั่งมาจากไหน
ตลาดค่ะบ้านแหลมค่ะ
ตลาดบ้านแหลมด้วยอยู่ชะอำไม่สั่งบ้านแหลมอะที่ดูเหอะ <laughs> โอเค
แน่นอนจัด
ฝากไว้ด้วยกับพี่ดาครับพี่ดานะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่างๆผมไปที่ร้าน มีอะไรชิมครับวันนี้ครับ
ชิมได้ทุกอย่าง
ดูของหวาน
ชิมใต้รถ
นี่ร้านนี้คือตระกูลของเชื่อม
ครับ
ตระกูลของเชื่อมอะไรพวกเชื่อมเหล็กอะไรพวกนี้จะอยู่ที่ร้านนี้
เหล็กออกโลหะคอนกรีต
อ๋อ ไม่ใช่มึงก็จับมึงเป็นขนมนี่
ร้านใครวะร้านใครวะ
นี่คืออันนี้เขาเรียกว่ามันใช่ไหมฮะ
มัน5 นาทีเชื่อม
มัน
มัน5 นาทีด้วย
ทำไมมันเรียกมัน5 นาทีอะ
เขาเชื่อม5 นาทีพี่
เชื่อไหม5 นาทีเหรอ
ห้ามเกินนี้ห้ามเกิน5 นาที กล้วยเชื่อม
กล้วยแดงนะใช่กล้วยแดง ร้านเนี้ย หวานไม่มากหวานพอดีพอดี ใครที่ชอบกินของหวานแบบว่ากลัวหวานเกินไปร้านเนี้ยพอดีมาก
แน่นอน
นะครับนี่มีอะไรบ้างฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
โอเค
สาเกอันนี้
อันนั้นข้าวเหนียวเปียก
ข้าวเหนียวเปียก อันนี้ก็คือ ของแพงของแพงหากินยาก
นี่เป็น ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับผม
ชัดๆนะครับลำไยลูก
นี่
ลำไยเนี่ย
ลำไยเป็นลูกๆนะครับ
เวลากินทำไมต้องปากห้อยด้วยวะ
ห้อยมาเลย ยิ่งได้กะทิสดเข้าไปไหม
เป็นไงเข้มข้น
กลมกล่อมนะครับ
ฝากไว้ด้วยกับร้านนี้ชื่อร้าน มีชื่อร้านไหม
อันนู้นตลาดนู้น
ชื่อร้านอะไรมึงตอบไหม
เจนภา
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 อยู่ทางเข้าเลย
ครับผม
ทางเข้าเมืองเลย
ติดกับร้านส้มตำส้มตำพิดา
ต้องตามพิดา ไป
และนี่อีกหนึ่งร้านที่การันตีความอร่อยครับ
ร้านไหนฮะ
นี่ทั้งไก่ย่างทั้งหมึกสดย่าง
นี่เลยใช่ไหม
ครับผม
การันตีเลยใช่ไหม
การันตีความอร่อยแน่นอน ครับ
หมึกย่างที่สดๆเลยใช่ไหม พ่อค้าสดไหมพ่อค้า
ปลาครับ
ฮะ
พ่อค้าสดปลาหมึก
พ่อค้าสดกว่าหมึกมันยังไง
เรามาเจออีกหนึ่งร้านครับที่ร้านนี้
มิสเตอร์พิซซ่าเฟส
นี
นะครับนี่
่
แน่นอนร้านเนี้ย
เรามาขออะไรเขากินได้บ้างไหมเนี่ย
ข้าวโพดคั่วเว้ย
มีอะไรให้เราลองบ้างไหมร้านเนี้ยว่าอร่อยนักหนานักหนาเนี่ย
หลังร้าน
ลองกิน
มาลองให้ดูวิธีทำ
เป็นพิซซ่านะฮะ นี่สูตรเดียวกับพิซซ่าฮัทเลยฮะ
เขาเรียกว่านะ homemade เลยใช่ไหม
ใช่
อร่อยกว่านะคะ อร่อยกว่าพิซซ่าฮัทด้วยนะ
อร่อยกว่าด้วย มันต้องให้ชิมฟรีอ่ะถึงจะรู้
รู้
วันอาทิตย์ไปชิมได้วันอาทิตย์ไปชิมได้
ชิมที่ไหนฮะ โอเคตลาดนัดหนองพด เอาพิซซ่าร้านนี้เลยฝากไว้ด้วยนะฮะใครว่างไปทานเท่าไหร่นะ
49 บาท
โอ้ยถูกมีถาดใหญ่ถาดกลางถาดเล็กนะฮะ
กินได้สองคน
กินได้สองคนนะ เอาละครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับเปิดท้ายเมืองชะอำนะฮะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าของอร่อยของกินและของซื้อขายหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
นี่ขนาดวันนี้เรายังพาเดินไม่ครบทุกซอยนะครับยังไม่ครบทุกซอย
นะครับ วันนี้คนเยอะมากว่าเป็นวันที่เงินเดือนออก
ออก
นะครับ ก็ต่างคนก็มาจับจ่ายสินค้า
ครับ
นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยสปอนเซอร์หลักของรายการ
ชุดสวยๆนะครับจากร้านเสื้อคูปางนะครับผม
ครับผมนะฮะให้
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
เสื้อผ้าชุดหล่อๆสวยๆของเรามาตลอดนะครับ
ครับผม
ยังไงนะฮะใครมาเที่ยวชะอำในวันพุธนะฮะ
ทุกพุธครับทุกพุธ
มาได้ที่นี่เลยนะครับ ที่เปิดท้ายเมืองชะอำนะครับ
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูเอ็กซ์ครูเอก
ครับ
นะครับ ด้วยแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้เราขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะพาไปเจอของดีเมืองชะอำที่ไหนนะครับ
หรือว่าจะไปทานของอร่อยที่ไหน
โอเคครับ
ครับ
คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ